สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านด่วนอย่าพลาดขึ้นทะเบียนเกษตรกรภายใน 15 พฤษภาคม 2563 นี้ เพื่อรับสิทธิ์เงินเยียวยาครัวเรือนละ 15,000 บาทค่ะ
ก่อนที่จะไปรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สั่งทุกหน่วยงานปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้ครอบคลุมทุกกลุ่ม ย้ำต้องไม่ซ้ำซ้อน เชิญชวนเกษตรกรที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร เร่งให้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร ภายใน 15 พฤษภาคม 2563 นี้ เพื่อรับสิทธิช่วยเหลือเยียวยาจากโควิด -19 ค่ะ
เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2563 ที่ผ่านมา นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า ได้สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้ครอบคลุมทุกกลุ่ม โดยมอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร สสก.เป็นนายทะเบียนเกษตรกร ทำหน้าที่รวบรวมจัดทำระบบคัดกรองที่ถูกต้อง เพื่อป้องกันการซ้ำซ้อน
เช่น เกษตรกรรายเดียวต้องมีทะเบียนเกษตรกรเดียว ต้องเฉพาะเจาะจงว่าเป็นด้านเพาะปลูก ด้านปศุสัตว์ หรือด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ
สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้มาขึ้นภายใน 15 พฤษภาคมนี้ ตามหลักเกณฑ์ของกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้อยู่ในข่ายที่ได้รับความช่วยเหลือจากผลกระทบโควิด -19 ส่วนมาตรการเยียวยาจะมีหลักเกณฑ์อย่างไร ต้องรอความชัดเจนจากกระทรวงการคลังก่อนค่ะ
นายเฉลิมชัยได้กล่าวต่ออีกว่า เมื่อรวบรวมทะเบียนเกษตรกรที่ครอบคลุมและกลั่นกรองไม่ให้ซ้ำซ้อนแล้ว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะมอบบัญชีทะเบียนเกษตรกรให้กับคณะกรรมการกำกับดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19
เพื่อพิจารณาดำเนินการตามมาตรการและเงื่อนไขที่กระทรวงการคลังกำหนด หากมอบเงินช่วยเหลือจะโอนเข้าบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส. ซึ่งทะเบียนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้ว จะมีบัญชีธกส.ทุกรายค่ะ จึงขอเชิญชวนให้ผู้ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเร่งมาขึ้นทะเบียนเกษตรกรตามหลักเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเกษตรกำหนดภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ เพื่อที่จะได้รับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐอย่างครอบคลุม นายเฉลิมชัยได้กล่าวไว้ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดเป็นข้อมูลข่าวสารที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร รีบมาขึ้นทะเบียนเกษตรกร ภายใน 15 พฤษภาคม 63 นี้ค่ะ เพื่อรับสิทธิ์เงินเยียวยา 15,000 บาท และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ